เอเชิญยิ้มโพสต์ถึงปมบอลโชครถแห่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เพิ่งเกิดดราม่าบอลเชิญยิ้มแตกหักโชคไทยรถแห่หลังประกาศไม่รับงานคู่กันแล้วโดยทางด้านของบอลเชิญยิ้มและโชคไทยรถแห่นั้นก็ได้ตอบโต้กันไปมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครเรียกได้ว่าเป็นดราม่าประเด็นร้อนที่คนกำลังให้ความสนใจอย่างมากในตอนนี้ต้องบอกว่าล่าสุดตลกชื่อดังอย่างเอเชิญยิ้มก็ได้ประกาศจุดยืนสวนกระแสหลังบอลเชิญยิ้มแตกหักโชคไทยรถแห่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเกือบเลี้ยวรถทัวร์ไม่ทันโดยเอเชิญยิ้มได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดราม่าดังกล่าวว่าจะยังไงก็ยังรักโชคชอบโชคติดตามผลงานของโชคเป็นกำลังใจให้โชคเสมอนะโชคผลิตเป็กพามท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายว่าเกือบแล้วรถทัวร์หักเลี้ยวแทบไม่ทันเกือบลงจอดหน้าบ้านพี่เอแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกือบทัวร์ลงแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีนะที่อ่านจนจบคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกือบอ่านไม่จบคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากำลังจะผิดหวังเอ้าหาเฉยเป็กผลิตโชคคนละคนละครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตั้งใจอ่านแบบงงๆอ่านจบสบายใจละคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็กผลิตโชคแห่โชคดีที่รู้จักโชคชัยสี่ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ